สวัสดีครับ ผมโค้ชแสนนะครับจากรอ BJJ นะครับ สำหรับวันนี้จะเห็นว่าชุดผมเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้เป็นชุดกิสำหรับเล่น BJJ นะครับ หรือ Brazilian Jiu-Jitsu นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Easy Pass นะครับ หรือ Basic Pass Guard แบบง่ายๆในสไตล์ของผมนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นคน pass นะครับนะปกติแล้วภาพที่เราเห็นส่วนใหญ่นะครับ ในการ pass guard คนหนึ่งจะนั่งคนหนึ่งจะยืนนะครับนะ เริ่มจากนะ position นี้นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะผลักเขาหรือจะทำอะไรที่เขาเบรกตัวเราเห็นไหมครับเขาเบรกตัว หรือเราจะยกเท้าเขาเขาดึงเท้าลงนะครับเขาไม่ยอมเขาสู้เขาฝืนนะครับนะใน reaction แบบนี้นะครับเมื่อเขามี reaction กลับมานะครับ ผม จะใช้เท้าหลังผมก้าวข้ามขาเข้าไปนะครับ คล้ายๆกับการ sit out นะครับนะคล้ายๆกับ sit แล้วนั่งทับลงไปเลยนะครับคล้ายๆกับ sit out แล้วพลิกตัวนะครับ พลิกตัวนะครับ หรือนะยืนอยู่นะครับเขาเริ่มจะมีการจับการดึงผมแกล้งนั่งนะใช้มือใกล้นะครับจับข้อเท้าเขา นะครับ แล้ว sit out ขาหลังข้ามขาเข้าไปนะครับพลิกตัว นะครับ ดู position เปล่านะครับที่ไม่มีคู่เดียวนะครับ นะจับข้อเท้า sit out พลิกตัว นะครับ เดี๋ยวลงตัวอีกครั้งนะครับนะ ทำเร็วๆนะครับ หรือสามารถประยุกต์ได้หลายแบบนะครับ ครับง่ายๆนะครับสำหรับ basic pass ในสไตล์ของเรานะครับ ขอบคุณครับ